แก้งสนามนางรับไหมรับนะคะ เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาโคราชเรารับปกติอยู่ในพื้นที่ที่เรารับนะคะ สามารถส่งรูปรถคันนี้พร้อมสำเนารถยอดปิดบัญชีค้างกี่งวดนะคะทักจูหน้าช่องเพื่อเช็คราคาประเมินได้นะคะ โดยรถต้องเข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ กระบะรับปี ศูนย์แปด ขึ้นไป เก๋งรับปี สองพันสิบสาม ขึ้นไปค่ะ ยอดจัดรถจากเราต้องสูงกว่ายอดปิดหนี้เดิมถึงจะทำได้นะคะ พักอาศัยอยู่ในเขตที่เรารับค่ะอ่าภาคตะวันออก ภาคอีสานทุกจังหวัดนะคะ ภาคกลางได้บางจังหวัดนะคะอ่าภาคตะวันตก ภาคใต้ ภาคเหนือยังไม่ได้รับ รถ เอ็ม จี รถยุโรป เชฟโรเลตไม่รับค่ะ เก๋งบางรุ่นไม่รับค่ะ ซูซูกิเซียส ฟอร์ดเฟียสต้า ฟอร์ดโฟกัสนะคะ สนใจทักจูหน้าช่องส่งรูปรถ พร้อมสำเนารถเช็คราคาประเมินได้เลยค่ะ ย้ำค่ะ ไม่ใช่รถทุกคันสามารถที่จะรีไฟแนนซ์ได้นะคะ แต่ถ้ารถค้างค่างวดอ่าติดเครดิต เช็คหน้าช่องก่อนค่ะ ส่งรูปรถพร้อมสำเนารถยอดปิดบัญชีนะคะ เพื่อเช็คว่ารถคันนี้พอที่จะปิดบัญชีหรือย้ายไฟแนนซ์ได้ไหมนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถทำการรีไฟแนนซ์แล้วต้องเหลือเงินจึงจะสามารถทำรีไฟแนนซ์กับเราได้นะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักจูหน้าช่องได้ค่ะ